มีขุมพลังชนิดหนึ่งหลับใหลอยู่ทั่วทุกมุมโลก ทั้งในผืนป่า ทั้งในถ้ำลึก หรือแม้แต่ในเหมือง กาแบต เฮสฟาคอน ดัลลาคัส หากพวกเขาสัมผัสถึงพลังอันกล้าแกร่ง พวกเขาจะตื่นขึ้นจากการหลับใหล และทันทีที่พวกเขาได้รับการขนานนามจากเทเมอร์ที่เป็นผู้ปลุกพวกเขาขึ้นมา พันธสัญญาจะบังเกิด รูปลักษณ์ภายนอกของพวกเขาอาจจะดูเหมือนมนุษย์ ทว่าพลังของพวกเขาอยู่เหนือกว่าสิ่งมีชีวิตทั้งมวล พวกเขาจะทำตามคำบัญชาของผู้เป็นเทเมอร์ทุกประการ พวกเทเมอร์ตายพันธสัญญาจะถือว่าเป็นอันสิ้นสุด และพวกเขาจะกลับสู่การหลับใหลอีกครั้ง มันเป็นดั่งวัฏจักรชีวิตของพวกเขาที่วนเวียนอยู่เช่นนี้นับพันๆปี พวกเขาถูกขนานนามว่า ซีล ฉันเคยได้ยินเรื่องราวเกี่ยวกับซีลมาเยอะแล้ว แต่ไม่เห็นรู้มาก่อนว่าจะมีซีลที่ออกมาจากในท้องปลา แถมยังถูกพ่อครัวธรรมดาๆปลุกขึ้นได้ เข้าใจแล้ว ว่าแต่ให้ฉันเอาแขนลงได้หรือยัง ไม่ได้ พี่ซีออน พวกซีลแข็งแกร่งขนาดนั้นเลยเหรอ ความสามารถของซีลแต่ละคนจะแตกต่างกัน โดยเฉพาะซีลที่ถือครองอาวุธเฉพาะตัว แม้แต่ทหารนับล้านคนก็ไม่อาจเทียบเท่าพลังของพวกเขาได้ ทหารล้านคน ดูเหมือนเจ้าจะประเมินพลังข้าต่ำไปนะ ไม่ใช่แค่ทหารนับล้านหรอก ข้าสามารถทำลายได้ทั้งจักรวรรดิโดยที่ไม่เสียเหงื่อเลยแม้แต่หยดเดียว ทีนี้เจ้าเข้าใจหรือยัง ว่าพ่อครัวธรรมดาๆอย่างเจ้า ไม่ควรปลุกข้าขึ้นมา ฉันไม่ได้เป็นคนปลุกสักหน่อย เธอนั่นแหละที่ตื่นขึ้นมาเอง เจ้าโง่ ต้องให้ข้าบอกอีกกี่รอบ ว่าการมอบชื่อให้ข้า มันเป็นการปลุกพลังของข้าขึ้นมา ปกติแล้วพวกซิลต้องเชื่อฟังไม่ใช่เหรอ แต่ทำไมเธอถึงได้ ก็ข้าไม่คิดว่าเจ้าโง่นี่เป็นเทเมอร์สักหน่อย ข้าไม่รู้สึกถึงสายสัมพันธ์กับเจ้าโง่นี้เลยแม้แต่น้อย ฉันเองก็ไม่รู้สึกเหมือนกันเฟ้ย นั่นแหละที่เป็นปัญหาเจ้าโง่ ถ้างั้นก็ทำการส่งต่อให้กับเทเมอร์คนอื่นสิ อะ จริงสิ ยังมีวิธีนี้ด้วย ส่งต่อเหรอ หมายความว่าไง เราจะทำการส่งต่อซีลให้กับคนอื่นเพื่อเป็นเทเมอร์แทน หากเทเมอร์คนอื่นมอบชื่อใหม่ให้กับซีล แล้วเทเมอร์คนเก่าตกลง การส่งต่อก็จะสมบูรณ์ ถึงจะไม่ค่อยเข้าใจ แต่มันก็แก้ปัญหาได้ใช่ไหมครับ โล่งอกไปที แต่หมู่บ้านชาวประมงเล็กๆแบบนี้ มีอัศวินอยู่ด้วยรึ ก็พอมี เบลเอสมา อิคาเทสซีล ขอบใจนะ อิคาเทส มิได้ขอรับ ท่านลี เมื่อวานข้าสัมผัสถึงการตื่นของซีลอีกตนได้ด้วย มันเป็นสัมผัสที่ข้าคุ้นเคยมาก บางทีพวกเจ้าอาจจะเคยรู้จักกันก็ได้มั้ง ลีไดทริค อัศวินหนึ่งแห่งไลเซนเบิร์ก ใช่ขอรับ ซีลตนนั้นมีอดีตอันแสนทรมาน นางเคยบอกว่าไม่ปรารถนาจะถูกปลุกขึ้นมาอีกแล้ว แต่ในเมื่อนางตื่นขึ้นมาแล้ว ฉันก็หวังว่านางจะได้เจอเทเมอร์ที่ดีนะ ไปอยู่ที่ไหนเนี่ย อยู่นี่เอง มาสเตอร์ มาแล้วเหรอ อืม ขอรอเธอจนลืมหงุดหงิดแล้วนะ ข้ากำลังพูดถึงเจ้าต่างหากพ่อครัว เพราะตอนนี้เจ้ายังเป็นเทเมอร์ของข้าอยู่ เอ๋ ช่างเถอะ ไปกันได้แล้ว เจ้าแน่ใจนะว่าที่นี่มีอัศวินอยู่ด้วย ทำไมข้าสัมผัสอะไรไม่ได้เลยล่ะ ก็ดียังไง ถึงได้ปล่อยให้ท่านคาสเตโล ทายาทแห่งอัศวินสูงศักดิ์ต้องรอเช่นนี้ รีบไปพาเธอมาเดี๋ยวนี้เลย คีออคาสเตโล บุตรชายแห่งเจ้าเมือง ขออภัยขอรับ ได้โปรดรออีก หุบปาก คิดว่าฉันมาที่นี่เพื่อมาเสียเวลาคุยกับคนอย่างแกหรือ เธอมาแล้วขอรับ ว้าว เออ โอ้ โอ้ พระเจ้า งดงามมาก ฉันจะมอบชื่อให้เธอเอง ข้าชื่อคาเนเลียน ท่านโจลิตันเป็นคนมอบชื่อนี้แก่ข้า เข้าใจแล้ว เข้าใจแล้ว แต่ฉันมาที่นี่เพื่อจะปลดปล่อยเธอจากมนุษย์น่าสมเพชผู้นี้นะ หมอนี่เนี่ยนะ เป็นลูกชายของเจ้าเมือง หรือว่าพวกขุนนางเป็นแบบนี้หมด มัวยืนบื้ออยู่ได้ รีบๆทำการส่งซิกสักทีสิวะ เออ ขอรับ บอกชื่อใหม่ของซิลมา อ้อ จริงด้วย ชื่องั้นรึ ชื่ออะไรดีน้อ อ้อ รู้แล้ว คาสเตล่า ชื่อของเธอคือคาสเตล่า ฮ่าฮ่าฮ่า จริงดิ เอาละ ถ้าเทมเมอร์คนก่อนเห็นด้วย การส่งต่อก็จะเป็นอันเสร็จสมบูรณ์ ให้คนแบบนั้นมาเป็นเทมเมอร์มันจะดีเหรอ มาสเตอร์ ท่านโจลิตัน ท่านต้องการทำการส่งต่อหรือไม่ นั่นสิ จะให้เราไปถึงไหน รีบๆตอบว่ายอมรับสิ แต่ถึงยังไงอัศวินก็ย่อมดีกว่าพ่อครัวอยู่แล้ว ฉันยอมรับการส่งต่อครั้งนี้ ฮิฮิฮิ คาสเตล่า ขอฉันดูหน้าเธอชัดๆหน่อยนะ มันไม่ได้ผล อย่ามาแตะต้องตัวข้า ไอ้หมูโสโครก